では始めましょう ครั้งนี้นะคะเราจะมาพูดถึงไวยากรณ์前にนะคะ前にเนี่ยถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยจะค่อนข้างมีความสับสนนิดนึงนะคะเอาจริงๆไม่ใช่เฉพาะนักเรียนเซนเซก็สับสนเองนะคะ ซึ่งนะคะ前にเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาปกติเราจะมีเหตุการณ์ A ทำ A ก่อนแล้วก็ไปทำ B ถูกไหมคะทีนี้ เวลาเราจะพูด前にนะคะมันจะแปลเป็นภาษาไทยว่าก่อนที่จะทำ B นะคะเราจะทำ A ก่อน เนาะเพราะนั้นเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หลังนะคะเราจะเอามาไว้ด้านหน้า นะคะส่วนเหตุการณ์ที่ ทำก่อนทำเป็นลำดับที่1นะคะจะมาไว้ด้านหลังเนาะ ทีนี้นะคะเมื่อเหตุการณ์ที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือมันเกิดขึ้นที่หลังนะคะเราเลยใช้รูป dict form dict form แล้วตามด้วย前にนะคะหรือถ้าเป็นคำนามใช้โนะเชื่อมได้เลยนะคะตามด้วย前にแล้วก็ตามด้วย เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก่อนนะคะทีนี้เหตุการณ์ตรงนี้นะคะเราสามารถใช้รูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่หนูเนาะ ยกตัวอย่างเช่นรูปอดีตถ้ามันเราพูดถึงเรื่องเมื่อวานใช่ไหมคะรูปเตะกุดาไซ รูปอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราต้องการเหตุการณ์ที่เราพูดถึงเนี่ยมัน ทำยังไงอย่างเช่นเราเป็นเหตุการณ์ที่เป็นคำสั่งเนี่ยค่ะอย่างเช่น ก่อนกินข้าวให้แปรงฟันก่อนนะอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าก่อนกินข้าวให้ทำอะไร อาบน้ำก่อนนะคะอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเอาเรามาดูตัวอย่างกันอาจจะ ทำให้หายงงมากขึ้นหรืออาจจะงงมากขึ้น นะคะเอามาดูเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คือเหตุการณ์ที่ ก่อนที่จะกินข้าวใช่ไหมคะเขาให้ทำอะไรให้ล้างมือก่อน ก่อนที่จะกินข้าวใช่ไหมคะก่อนที่ จะก่อน ต้องใช้ก่อนกินข้าวจะได้ชัดขึ้นก่อนกินข้าว จะล้างมือนะคะจะล้างมือแสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คือเราล้างมือล้างมือเสร็จปุ๊บแล้วไปกินข้าวนะคะหรือก่อนกินข้าวก่อนล้างมือนั่นเองนะคะเวลาแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เราก็จะเอาเหตุการณ์ที่ เป็นเหตุการณ์ B ใช่ไหมคะเหตุการณ์ B มาพูดก่อนนะคะ ไม่มีน้องเส้นเหตุการณ์ B มาพูดก่อนก็คือจะเป็น โกหังโอ ทา เบ รุ มาเอ นิ เทโอ อะไร มัสนะคะอันนี้อ่านว่าอะไรเนาะ มีเทนะคะโกหังโอ 食べる前に手を洗いますนะคะ ก็คือแปลว่าก่อนกินข้าวจะล้างมือนะคะมาดูจากรูปนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ก่อนนอนจะอาบน้ำก่อนนอนจะอาบน้ำใช่ไหมคะ ก่อนนอนจะอาบน้ำนะคะ เพราะนั้นเหตุการณ์ที่เอามาขึ้นข้างหน้าคือคำว่าก่อนนอนนั่นเองใช่ไหมคะ ก็เอาเนรุ เนรุ มาเอนิชาวาโออาบิมัสใช่ไหมคะเนรุมาเอนิชาวาโวอาบิมัสหรือก่อนอาบน้ำกรุณาอ่ะก่อนนอนกรุณาอาบน้ำก่อนนอนกรุณาอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ค่ะเป็นอาบิเตะกุดาไซเพราะอะไรเพราะว่าอาบิมัสอยู่กลุ่ม2นะคะอาบิลุนั่นเองเนาะมาดูค่ะรูปต่อไปเป็นไงก่อนฝนตกจะกลับบ้านใช่ไหมคะดูจากรูปแล้วมีลูกศรเข้าไปเนาะแสดงว่าเขาต้องการกลับบ้านก่อนฝนตกนั่นเองนะคะก่อนฝนตกจะกลับบ้านก่อนฝนตกจะกลับบ้านใช่ไหมคะอ่ะก่อนฝนตกก็คือก่อนฝนตกเราก็ไปจากข้างหลังมาข้างหน้าใช่ไหมคะก็เป็นอาเมะอาเมะด้วยความที่ฝนตกใช่ไหมคะอาเมะตัวเนี้ยเป็นคำนามเนาะเราเลยใช้โนะเชื่อมอาเมโนะมาเอนิกลับบ้านใช่ไหมคะอุจิโอคาเอริมัสมาเอโนมาเอนิอุจิโอคาเอริมัสนะคะก่อนฝนตกจะกลับบ้านนะคะต่อไปก่อนไปเที่ยวใช่ไหมคะก่อนไปเที่ยวอันนี้คือไปเที่ยวใช่ไหมคะไปเที่ยวคือคำว่าเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวเราใช้คำว่าเรียโคใช่ไหมคะก็คือเรียโคแล้วก็ทำอะไรจ่ายซื้อตั๋วใช่ไหมคะซื้อตั๋วก็คือคำว่าคิปปุโอคาอุนะคะคิโบคาอุเนาะเพราะนั้นเขาบอกว่าอะไรดูจากรูปแล้วก็คือก่อนท่องเที่ยวใช่ไหมคะเรียวโคจะซื้อตั๋วแน่นอนเหตุการณ์ซื้อตั๋วมันต้องก่อนท่องเที่ยวถูกไหมคะก่อนท่องเที่ยวจะซื้อตั๋วเนาะเพราะฉะนั้นก่อนท่องเที่ยวคำว่าท่องเที่ยวใช้คำว่าเรียวโคนะคะซึ่งคำว่าเรียวโคเนี่ยมันมี2เวอร์ชันใช่ไหมคะก็คือเรียวโคที่เป็นคำนามแล้วก็เรียวโคซุรุที่เป็น verb นะคะเพราะฉะนั้นไอ้คำศัพท์พวกนี้เราสามารถเอามาใส่ได้เลยนะคะก็เป็นเรียโคโนมาอ่ะมาเอนิ 切符を買いますนะคะ旅行の前に切符を買いますก็คือก่อนท่องเที่ยวจะต้องซื้อตั๋วก่อนนั่นเองนะคะอ่ะจบแล้วนะคะ เรื่องของ前にนะคะ เพราะนั้นเหตุการณ์ที่ เกิดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ B เกิดขึ้นนะคะ เราจะต้องทำเหตุการณ์ A ก่อนนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ B ใช่ไหมคะ เราต้องทำ A ก่อนนะคะ ทีนี้มันก็มาตรงข้ามกับเรื่องที่2นะคะ ก็คือเรื่อง 後で後でเนี่ยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นการบอกลำดับของเหตุการณ์นะคะ 後でแปลว่าหลังจากใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราแต่งเนี่ยก็คือมี A และ B เหมือนเดิมถูกไหมคะ มี A และ B เหมือนเดิม ลำดับของเหตุการณ์ก็จะเป็นไปตามปกติก็คือ ทำ A แล้วทำ B นั่นเองค่ะ 後でมันจะแปลว่าทำ A แล้วทำ B นะคะ ก็คือ A ได้เกิดขึ้น เมื่อ A เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเกิดเหตุการณ์ B เกิดขึ้นต่อ นะคะ ใช้ 後でเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์ A มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม ตามลำดับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นลำดับไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น A อันนี้ก็จะเป็น B ตามปกติเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ก็จะใช้รูปตะฟอร์ม เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ถึงจะมาเป็นเหตุการณ์ที่2ที่เกิดขึ้นต่อมาต่อเนื่องมาใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่ต่อมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ตะฟอร์มหรือนามโนะเหมือนเดิมนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน เนาะ แล้วก็เป็นไง แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ตรง verb ด้านหลังเนี่ยแล้วแต่ นะคะว่าหนูจะใช้เป็นรูปอะไร ยกตัวอย่างเช่นหนูจะใช้เป็นรูปอดีตก็ได้ รูปปัจจุบันก็ได้ใช่ไหมคะ หรือรูป อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่า ตรงนี้นะคะหนูต้องการพูดถึงอะไร ต้องการพูดถึง การทำกริยาในช่วงเวลาไหนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลำดับเหตุการณ์ปกติเนาะ ก็คือทำ A แล้วทำ B หรือหลังจากทำ A แล้ว ทำ B นะคะมาดูตัวอย่างเหมือนเดิมค่ะ ล้างมือใช่ไหมคะ ก็คือล้างมือแล้วทำอะไรคะ หลังจากล้างมือแล้วกินข้าวนะคะ หลังจากล้างมือแล้วกินข้าวเนาะ ตรงนี้แปลตรงนี้เพิ่มเติมให้ก็จะเป็นหลังจาก ทำ A แล้ว จึง ทำ B นะคะ หลังจากกินข้าว หลังจากล้างมือแล้วกินข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคก็เป็นไปตามปกติเลยคือ เตโอ อา ไลมัสใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นอาลาอุ อาลาอุ เปลี่ยนเป็นอารัต ตะนะคะ อารัตตะ อาโต เตนะคะ แล้วก็ กินข้าวโกหัง โก ご飯を食べますอย่าลืมนะคะ เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ A ที่เกิดขึ้นนะคะ ให้หนูทำการเปลี่ยนเป็นตะฟอร์มตะอาโตเดะนะคะจำไว้ตะอาโตเดะ เนาะเหตุการณ์ที่2ค่ะ อาบน้ำใช่ไหมคะอาบน้ำ แล้วหลังจากอาบน้ำแล้วจึงนอนใช่ไหมคะหลังจาก อาบน้ำแล้ว จึง นอนนะคะอันนี้ก็จะเป็น หลังจาก ล้างมือ แล้วจึงกินข้าว นะคะ หลังจากอาบน้ำแล้วนอนก็จะเป็นชาวา โอ อา บิ ตะใช่ไหมคะเพราะว่าอาบิลุเป็นกลุ่ม2นะคะอาบิตะ อาโตเด เนมัสนะคะ ถ้าหนูบอกว่าเมื่อคืน หลังจาก เมื่อวานใช่ไหมคะเมื่อวาน หลังจากอาบน้ำแล้วจึงนอนเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นคิโน ชาวบ้านว่าไปก็ พอนั่นปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นรูป มาชิตะได้นะคะเพราะนั้นถ้าเป็นรูปอดีตเนาะเราก็เปลี่ยนไปตามปกติเปลี่ยนที่กริยาตัวหลังนะคะตัวหน้าไม่ต้องไปยุ่งกับมันตัวหน้าเราต้องเปลี่ยนเป็นตะฟอร์มเท่านั้นถ้าเราใช้กับอาโตเดนะคะก็จะเป็นคิโนชาวาโออาบิตะอาโตเดเนมาชิตะ นะคะเมื่อวานหลังจากอาบน้ำแล้วจึงนอน มาดูตัวไปค่ะ หลังจาก ฝนใช่ไหมฝน กลับบ้านใช่ไหมคะเพราะนั้นประโยคนี้ก็จะเป็น หลังจาก ฝนตก แล้ว จึง กลับ บ้าน หลังจากฝนตกแล้วจึงกลับบ้านก็จะเป็นอามิ ก็คือ เขาอาจจะกลับบ้านไม่ทันใช่ไหมคะอามิโน อาโตเด อุจิเอะ คาเอริ มัสใช่ไหมคะอาเมโนอาโตเดอุจิเอะคาเอริมัสก็คือ เขายังไงเขากลับบ้านไม่ทันเองใช่ไหมเพราะนั้นกลับบ้านหลังฝนตกนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ หลังจากซื้อตั๋วใช่ไหมคะก็ทำอะไร ก็ไปเที่ยวใช่ไหมคะท่องเที่ยวนั่นเองเนาะเพราะนั้นก็จะเป็น หลังจาก ซื้อ ตั๋วแล้ว จึง ท่องเที่ยวนะคะ ลำดับเหตุการณ์มันก็จะเป็นไปตามปกติใช่ไหมคะก็จะเป็น อะไร คิปปุ 切符をซื้อตั๋วใช่ไหมคะ คาอุ คาอุก็เปลี่ยนเป็นคัตตะ อาโตเดะ อะไรต่อ เรียวโค ชิมัส ตัวเรียวโคชิมัสนะหลังจากซื้อตั๋วแล้วจึงท่องเที่ยว นะคะ เพราะฉะนั้นสองอันเนี้ยมันค่อนข้างตรงข้ามกันเลยเนาะ เพราะฉะนั้น อันหัวข้อที่1นะคะ ก่อนที่จะทำ B เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะทำเหตุการณ์ B เนี่ย ให้หนูทำเหตุการณ์ A ก่อน แต่ว่าพอเป็นอัน 後で ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นทำ A แล้วจึงทำ B นะคะ ทำ A แล้วจึงทำ B เนาะ โอเค เดี๋ยวจะมีการบ้านให้เล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจทำให้หนูสามารถได้ทบทวนแล้วก็จะอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็ถามได้ ใน คอมเมนต์ที่อยู่ใน Google Classroom ได้เลยนะคะ โอเค ให้ じゃあ終わりです。じゃあまた。บ๊ายบายค่ะ